กินเบียร์ ได้เมียเฒ่า กินเหล้าได้เมียงาม หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยๆยามเย็นๆเลยครับโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับสองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ หวานเจี๊ยบจุบจุบครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆเลยครับมีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆออกเนื้อผงน้ำมันเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่ารักน่ามองครับ น่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นๆครับ รายการที่เจ็ดครับ น่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พี่ๆน้องๆดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกสีเหลืองครับ เหลืองฟักทองครับ มันๆครับ สองร้อยบาทครับ ก็ไขว่คว้าได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ สูงแค่ไหนก็สอยลงมาได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับ เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ ลงรักเก่าครับ รักแดงแดงเลยครับ สีแดงแดงร้อนแรงเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ดูความเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับ เก่าเก่าครับ สองร้อยบาทครับ ก็สอยลงมาได้ครับ ไม่สูงเกินเอื้อมครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เก่าๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ใส่กรอบสแตนเลสครับ พร้อมบูชาเลยครับ สวยๆอย่างนี้ครับ ไม่รัก ไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้สวยครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับ สมเด็จเงินล้านครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สมเด็จชิ้นฟักครับ สวยเล้าใจทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังเป็นปั๊มพญาครุฑครับ พญาครุฑมหาอำนาจครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆ ออกเนื้องาเลยครับ ออกเนื้องาช้างเลยครับ เหลืองเหลืองมันมันครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆโดนโดนใจพี่ๆน้องๆเลยครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับ รายการที่สามสิบหกครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับสมเด็จเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นเกศบัวบัวตูมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จเกศบัวตูมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแห้งๆมันๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ คุดใหญ่ครับ คุดมหาอำนาจมหาบารมีครับ สมเด็จหลังคุดครับ สมเด็จหลังพญาครุฑครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระปิดตาหลังแบบครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ มีสององค์ครับ เนื้อผงคุกลักเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ เขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือครับ สวยๆเลยครับ กระเช้าเงินครับ อยากได้อยากโดนโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ อย่าลืมกดหัวใจครับ จุ๊บๆให้ผมด้วยนะครับ พระสวยๆราคาบางๆเบาๆครับ ขอบคุณครับ